ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง GAMER ZONE นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม The Walking Dead อะ Telltale Game Series นะครับซีรีส์เกมนี้เนี่ยเป็นซีรีส์เกมที่ดัดแปลงมาจากหนัง The Walking Dead นะครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีเล่าเป็นภาค spin-off ของ Telltale เองเลยนะครับแต่ก็จะมีเนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยที่หยิบยกมาจากซีรีส์หนังนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาแปลเนื้อเรื่องของมันกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้เป็นจอยเล่นนะครับผมก็จะเลือกเป็นDriver Control เอานะครับผม ทางด้านDisplay Style เนี่ย ขอเลือกเป็น Standard แล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมแบบจริงจังเอาชีวิตรอดอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าให้มันขึ้น UI บนหน้าเกมก็พอนะครับผม ก็ ไปเริ่มกันเลยครับผมกับ episode แรกนะ ก็เหมือนเดิมครับตามสไตล์ของ Telltale นะ ทุก choice ทุกตัวเลือกนะครับ เปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องได้เสมอนะครับผม Telltale Game ภูมิใจเสนอนะ เสียงเก้าอี้ดังใช่ไหม episode ที่1ครับ ก็ A New Day นะก็คือการเริ่มวันใหม่นั่นเองนะ ภาพมันอาจจะ กิ๊กก๊อกหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเก่าแล้วอีกอย่างคือมันเป็นเกมที่ port จาก PC ลงมือถือนะครับผม แน่นอนว่ามันต้องลดอะไรบางอย่างในภาพไปอยู่แล้วไม่งั้นมือถือมันก็เล่นไม่ได้ใช่ไหม ก็เหมือนเราจะทำผิดอะไรมาสักอย่างนะครับผม อยู่ในรถตำรวจนะ
Well, I reckon
เอาล่ะ ฉันจะคิดว่านายไม่ได้ทำมันแล้วกันนะ
Why do you say that?
ทำไมลุงพูดแบบนั้นล่ะ
I've driven a bunch of fellas down to
นายก็รู้นี่ว่าฉันน่ะขับรถกับนักโทษมาหลายต่อหลายครั้ง
About now I get
และส่วนใหญ่มันก็มักจะพูดว่าฉันไม่ได้ทำมัน อันนี้เราตอบไปว่าถามไปว่าแล้วกัน
Every time?
ทุกครั้งเลยเหรอครับ
Every time.
ทุกครั้งเลยแหละ โอเค มองรอบๆได้ มีวอลเข้ามานะผม เรา ช่างมันกันไม่ยุ่ง เพราะว่ามันไม่มีซับไตเติลขึ้นด้วยนะครับ
Case
ฉันติดตามเคสมาของนายมานิดหน่อยนะ นายเป็นเด็กจากเมคอนใช่ไหม ลุงก็มาจากเมคอนเหรอครับ
Came up to Atlanta to be a city cop in the city.
ใช่ มาอยู่ที่แอตแลนตาเมื่อปี 70 เพื่อเป็นตำรวจเนี่ย
Case.
อยากทำงานฆาตกรมาตลอดเหมือนกับ
Mess you got
ที่นายเข้าไปเกี่ยวข้องได้ไง
With all due respect.
ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมนะ
Real shame, really is.
แบบนี้มันน่าสมเพชซะเหลือเกิน
Yeah, family used to
เออ ครอบครัวลุงเนี่ยเป็นลูกค้าประจำร้านยาของนายนะ
Still there?
ยังอยู่ไหมเนี่ย แน่นอนครับผม ก็ดี เหมือนเราจะไปฆ่าคนสำคัญของทางเมืองอะไรมาสักอย่างนะผม
I got a nephew up at UGA.
ฉันมีลูกชายอยู่ที่UGA น่ะ สอนอยู่ที่นั่นนานยัง ก็จะ6 ปีแล้วครับ
You meet your wife in Athens?
เจอเมียที่เอเธนใช่ไหม
You want to know how I see it?
รู้ไหมว่าฉันคิดยังไง ก็มีแน่นอนกับมีตัวเลือกมากกว่านี้ครับ
I got much choice.
ผมมีตัวเลือกมากกว่านี้เหรอ ก็ไม่
Regardless,
พูดตรงๆเลยนะ
you just married the wrong woman.
ลุงว่าเองอะแต่งงานกับผู้หญิงผิดคนละ ฟักยูครับด่าเขาเลย
Any of that seem important to you?
All of it. That box never shuts up.
เหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นในเมืองนะผม
Drive yourself crazy.
โอเคเราไม่ต้องมาสนใจมันกัน
I'm driving this man.
ฉันเคยขับรถให้กับผู้ชายคน หนึ่ง
He wouldn't stop going on about how he didn't.
มันไม่เคยที่หยุดพูดเลยว่ามันไม่ได้ทำมัน
Older fella, big soft eyes behind a pair of smart glasses.
มันแก่กว่าลุง อีก ตัวใหญ่ๆ ตาเล็กๆ อยู่หลังแว่นแบบคนฉลาดอ่ะ
Says it wasn't him. Crying and snotting all over
มันร้องไห้ ตลอดแล้วก็
shit.
ตรงที่นายนั่งนั่นแหละ ปิดสักทีนะรำคาญนะครับผม
And before long, it starts kicking the
หลังจากนั้นมันก็เริ่มเตะเบาะรถ
fussy baby on an airplane.
เหมือนกับเด็กขี้งอแงบนเครื่องบินอ่ะ
Gotta stop.
ฉันเลยบอกให้มันหยุด ว่านี่เพราะนี่คือทรัพย์สินของทางราชการ
Government property. Otherwise. So he stops,
จากนั้นมันหยุด
having exhausted
แล้วเมื่อมันไม่มีหมดหนทางที่จะทำไปแล้ว มันก็เริ่มร้องไห้ เรียกหาแม่
It's all a
แม่นี่มันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่
wasn't me.
หนูไม่ได้ทำมันนะ
So did he do it?
แล้วเขาได้ทำมันไหมล่ะ
They caught the fucker red-handed.
มือมันเปื้อนเลือด
Stabbing his wife, cutting her up
มันฆ่าเมียมัน
came through the door.
ตัด แล้วก็ ตัดเธอเป็น
He sits in my car
ชิ้นๆ ขณะที่ลูกมันยืนอยู่หน้าประตูแท้ๆ
Wasn't him. He actually believed it himself.
ฉันเลยไม่อยากจะเชื่อเขาเลย
It goes to show.
ทุกอย่างจะแสดงออกมาเอง ผู้คนจะเริ่มบ้า เมื่อรู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลง
Good one for you.
ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้เดี๋ยวข้างหน้าลุงข้างหน้า
Serious if I do say
ลุง
this other time.
เรียบร้อยครับผมรถคว่ำนะฮะ เนื่องจากเกิดจากลุงขี้โม้คนเดียวเลย แล้วก็ที่รู้ๆแน่นอนครับ ที่เราชนนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะครับผม มันก็คือซอมบี้ในแต่ซีรีส์เกมนี้เรียกเจ้าพวกนี้ว่า walker นะ โหเดินกันอยู่เต็มเลย เสียงเนี่ยน่าจะเป็นของลุงตำรวจนะผม หลับไปนานแน่ๆเลยตัวเรา หิวน้ำเป็นบ้าเลย โอ้ยตายสิขาฉัน เหมือนจะมีแผลที่ขาเรียบร้อยนะตัวเอกแล้วนะ โอเค
Hey! Hey, officer!
เฮ้ยคุณตำรวจ
Are you all right?
เป็นไงบ้าง
I'm still cuffed back here.
ผมจะอยู่ข้างหลังนี่อยู่เลยนะ
Officer?
คุณตำรวจ
That doesn't look good.
นี่เหมือนจะดูไม่ดีแล้วสิ เขาไม่ได้ออกจากรถไปเองแน่ เดี๋ยวเราเช็คกุญแจมือกันนะ อีเวนเนี่ย ก็ รถคว่ำนะครับ ตกมาข้างทางเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ผมว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ต่อให้ใครเนี่ย ไม่เคยดู The Walking Dead เนี่ย ฉากพวกนี้ดูหนังซอมบี้มา มันก็เดาออกครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค ตอนนี้มีปืนลูกซองตกอยู่นะ ไม่มีกระสุนเนี่ยนะ อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นอะไรตุ่มๆอยู่ข้างๆรถนะ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนดีกว่านะผม น่าจะเป็นกระสุนปืนลูกซองนะ โอเค เขียนมาก่อนแล้วกัน คุณตำรวจ โอเค เดี๋ยวเอากุญแจมือมาไขก่อนนะฮะ ไอ้เวรเนี่ย เพลงแบบนี้ โอเคครับผม ลุงแกน่าจะยังไม่กลายเป็นซอมบี้นะ โอเค ไขออก คุณตำรวจ อือหือ อันนี้ไม่ค่อยตกใจแล้วแหละโอ้พระเจ้า เป็นไรเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ปืนลูกซองครับผมอยู่ข้างมือ หยิบขึ้นมาครับผม ใส่กระสุน โอ้ยอย่าเซ่อซ่าดิ หยิบขึ้นมา โอเค อย่าบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้นะ ไม่สนแล้วครับ ยิงไปก่อนเลย อย่างแรกคือเป่าก็ ยิงที่หัวนะผม ซอมบี้ โอ้ย ช่วยด้วย ไปตามใครมาที่ มีการยิงเกิดขึ้นอะ เสียงนะครับผม เหมือนจะมาจากทางขวานะ และแน่นอนครับผมก็ตามสไตล์ อะไรแนวนี้เนาะ มีเสียงเกิดขึ้นก็ต้องมีอะไรตามมาแล้วนะครับผม ไปไปลีลีลี ผมรู้มานิดหน่อยนะครับผมก็เคยดูมาบ้างแหละ คลิปของพี่เอกอะไรประมาณเนี้ย โอ้ยหนีสิลูก ซอมบี้เยอะมากนะผมที่มาเนี่ย โอเค มีการยิงเกิดขึ้นนะ แปลว่าน่าจะมีคนเจอเหมือนเราแหละ เจอพวกซอมบี้พวกนี้นะ แต่เราไม่มีอาวุธไงประเด็นอะ ไอ้ปืนลูกซองมันก็มีอยู่นัดเดียว สวัสดี มีใครอยู่ไหม อันนี้คือบังคับได้ใช่ไหม ไม่มีบันไดงั้นเหรอ ฉันไม่มีทางขึ้นไปได้แน่เลย เธอขายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย
Anybody up there?
มีใครอยู่บนนั้นไหม
Hello?
สวัสดี
Anybody in there?
มีใครอยู่ในนั้นไหม ฉันคิดว่าฉันเห็นเด็กผู้หญิงเล็กๆในป่านะ
Are you up there?
อยู่นั้นหรือเปล่า
I'm not one of those things.
ผมไม่ใช่อะไรพวกนั้นหรอกนะ
Guess it's empty. Help!
คิดว่ามันน่าจะไม่มีใครอยู่นะ เมื่อกี้เสียงเกมเหมือนจะบั๊กนะผม เพราะว่าตัวละครเนี่ยยังพูดไม่จบประโยคเลย แล้วก็ มันก็พูดแทรกขึ้นมาแล้ว <laughs> เสียงฟ้าผ่า ทำไมต้องเวลานี้ เอ้ยผม ฉันคิดว่าจะมีคนอยู่บ้านนะ หวัดดี มีใครอยู่บ้านไหม อยากได้ความช่วยเหลือนิดหน่อยน่ะ หวัดดี มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย งั้นก็ไม่มีใครเปิดแล้วก็เปิดเข้าไปเองนะผม
Coming in.
เข้าไปแล้วนะ
Shoot, okay?
อย่ายิงโอเคไหม ผมว่าอะไรอย่างแรกคือเราต้องรักษาขาตัวเราเองก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจอซอมบี้เนี่ยโอกาสหนีมันยากมากนะครับผม
Hello?
หวัดดี
Not an intruder.
ผมไม่ใช่ผู้บุกรุก หรืออะไรพวกนั้นหรอกนะ สภาพบ้านคือแย่มากนะผม บางทีคนในนี่อาจจะต้องการความช่วยเหลือมากกว่าฉันก็ได้ คัลเลอร์ สมุดวาดรูปนะผม เฮ้ย ช่างมัน รอยเลือดนะ โอ้พระเจ้า แปลว่า มันลื่นเนี่ย แปลว่าเลือดน่าจะเพิ่งเกิดขึ้นนะผม มันไม่ได้แห้งติดพื้นไง เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเช็คกัน โน้ต โอเค เดี๋ยวเราเปิดไล่ไปเลยกันนะผม วอกกี้ทอกกี้นะผม โอเค เก็บมาแล้วกันเผื่อได้ใช้นะฮะ ผม ข้างบนมันจะมีอะไรป่าวะ เราลองสุ่มๆเปิดดูนะครับผม แก้วน้ำ มันเสียงอะไรวะ น่าจะนี่นะผมอ่ะ โอเค 3ข้อความใหม่นะ Message 1 เฮ้ย นี่ ซันด้า นี่คือไดอาน่านะ เรามาอยู่ที่ซาวาน่าน่ะ เอ็ดมีปัญหานิดหน่อยนะ แล้วกับผู้ชายบ้าๆคนหนึ่ง เราจะกลับไปที่ ER แล้วก็เช็คเอาท์ออกจากที่นี่ซะ แต่ไหนก็ตามมันคงไม่รู้สึกดีนะที่จะขับรถตอนดึก เราก็เลยจะอยู่นี่สักครึ่งวัน ขอบคุณนะที่ดูคอมเมนต์ไทยให้ ฉันสัญญาว่าจะกลับไปก่อนที่เวลาพักผ่อนของเธอจะหมดลง ข้อความที่2นะ โอ้พระเจ้า โชคดีจัง ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันพยายาม เรียกตำรวจแล้วหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ เราพยายามจะหนีออกจากที่นี่
Please, please, just leave the city and take Clementine with you
รีบออกจากเมืองนี้แล้วก็เอาคามันชายไปด้วยนะ เราจะกลับไปที่ โรงพยาบาลแล้วก็บอกให้ด้วย ว่าปลอดภัยนะ ข้อความที่3นะ คามันชายลูกรัก ถ้าลูกได้ยินแล้วก็ เรียกตำรวจนะ เบอร์ 911 เรารักลูก เรารักลูก เรารัก แล้วก็ตัดไปนะผม ก็และแน่นอนครับเด็กที่อยู่ในรูปก็คือคลามันไทน์นั่นเองนะ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ พ่อ หวัดดี คุณควรจะอยู่เงียบๆนะ ก็ผมขอบอกก่อนว่าถ้ามีเสียงรบกวนเข้าเนี่ยก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับผม เพราะว่าเหมือนฝนจะตกด้วยแหละ แล้วลมมันแรงไง นี่เป็นใครเนี่ย หนูชื่อคามันชาย แล้วก็นั่นเป็นบ้านของหนูน่ะ สวัสดีคามันชาย ฉันลีนะ คุณไม่ใช่พ่อของหนูนี่ ใช่ ฉันไม่ เราถามดีกว่า พ่อแม่เนี่ยไปโอเค พ่อแม่หนูไปไหนเนี่ย เขาไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งหนูไว้กับซันด้าน่ะ เหมือนจะไปที่ซาวาน่านะ หนูปลอดภัยไหม หนูอยู่ข้างนอกในบ้านต้นไม้ พวกมันไม่สามารถขึ้นมาได้ ฉลาดมาก เห็นไหม คุณเห็นหนูไหม หนูเห็นคุณผ่านหน้าต่างด้วยแหละ ซอมบี้นะครับผม โอเคพากไป หนี เอาจริงนะผมว่าโดนครับ ผมว่า <laughs> ผมสลบอ่ะ เร็ว โอ้ยยังจะเกี่ยวอีกเป็นอะไรมากวะเนี่ย หืม เอ้ยหนูคำมันชายมีค้อนนะ ออกไปจากตัวกู โอเค กด B นะผม ค้อน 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 มานี่ มาตากูเลยสัตว์มา หืม หวดเข้าไปนะผม ลำบากเหมือนกันนะฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ตัวหนึ่งอะตีหลายทีอยู่นะ โอ้ย ตายสิ ไงล่ะ
Did you kill it?
คุณฆ่ามันเหรอ มันน้องมันเป็นเด็กอะไม่รู้สิ คงงั้นแหละมั้ง
Sometimes they come
บางครั้งพวกเขาจะกลับมา แล้วหนูฆ่าไปบ้างยังล่ะ
But they get shot a lot.
ไม่ แต่ ก็โดนยิงไปเยอะอยู่นะ
Yeah, I want my parents to
หนูอยากให้พ่อแม่หนูกลับมาตอนนี้เร็วๆจัง ฉันคิดว่ามันคงจะนานหน่อยน่ะ หนูรู้ไหม ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันจะดูแลเธอเอง โอเคไหม
What should
แล้วเราควรจะทำอะไรดี ช้อยฝั่งข้อ A นะครับเป็นขอหาความช่วยเหลือก่อนที่มันจะมืดนะครับผมกับ B เนี่ยคือหนีไปตอนพระอาทิตย์มันตกนะ ผมว่าออกไปตอนกลางคืนอ่ะมันเสี่ยงเนาะ เราเลือกเป็นหาความช่วยเหลือก่อนที่มันจะมืดกันนะผม เราจะต้องหาความช่วยเหลือก่อนที่มันจะมืด
Yeah, it's not safe at night.
ใช่ ที่นี่มันไม่ปลอดภัยเลยตอนกลางคืนอ่ะ ไปเถอะ อยู่ใกล้ๆฉันไว้นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ The Walking Dead A Telltale Game Series ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็มาต่อใน part หน้าสำหรับวันนี้ See you again นะผม
Reality. It is touching the truth.